สวัสดีค่ะกลับมาพบกับอาเจนะและทีมงานเพลงติดกันอีกเช่นเคยค่ะ ตอนนี้เปิดให้บริการในช่วงของ Early Access เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วสำหรับเกม Home Sweet Home Survive นะคะ ตัวเกมออนไลน์แนว Survival Horror ในรูปแบบ สี่ วี เอส หนึ่ง ผลงานจากทีมผู้พัฒนาอิกดาซิลนะคะ ซึ่งตัวเกมต้องบอกไว้ก่อนว่าได้กระแสตอบรับจากเกมเมอร์ชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ตัวเกมยังคงพัฒนาแล้วก็อัปเดตเนื้อหาให้สมบูรณ์ก่อนที่จะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในอนาคต ใครที่สนใจนะคะก็สามารถไปสั่งซื้อนะคะตัวเกมนี้กันได้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้น วันนี้อาจารย์จะพาเพื่อนไปรู้จักตัวละครชุดแรกกันก่อน ไม่ว่าจะเป็นทั้งประวัติ ค่า status และก็ skill ที่ใช้งาน รวมไปถึงรีวิวจากประสบการณ์การเล่นของตัวอาจารย์เองนะคะจากตัวละครต่างๆว่า เอ๊ะ ตัวละครนี้เล่นแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าใครอยากจะรู้แนวทางในการเลือกเล่นตัวละคร วันนี้ไปรู้ข้อมูลในส่วนนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ติมนะคะเป็นตัวละครหลักจากเกม Home Sweet Home ภาคแรกใน episode หนึ่งและ episode สอง เขาเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นแฟนกับเจนนั่นเองนะ จนทั้งคู่เนี่ยตัดสินใจแต่งงานกันนะ อยู่มาวันหนึ่งเขาพบว่าแฟนของเขาได้หายตัวไปอย่างลึกลับนะคะ พยายามติดต่อญาติพี่น้องต่างๆ แจ้งความก็แล้ว สืบหาข้อมูลก็แล้วนะคะ ก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าแฟนของเขาหายตัวไปได้อย่างไร หรือเพราะเหตุใดกันแน่ ด้วยความเครียดนะคะ ส่งผลทำให้เขาดื่มเหล้าแล้วก็เบียร์เนี่ยอย่างหนักกันเลยนะคะ ไม่อันเป็นทำงานทำการกันเลย และตอนนั้นทำให้เขาเนี่ยได้หลุดเข้าไปอยู่ในโลกที่เรียกว่านิวรณ์ในระหว่างที่เขาพยายามหนีออกจากโลกนี้ ตัวเขาก็ได้พบว่าเจนก็อยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน แต่ติมเนี่ยกลับไม่รู้เลยว่ามันเป็นแผนการของหมอผีชัยนะคะ ที่ต้องการล่าวิญญาณผู้ที่ทำผิดศีลข้อที่ห้า เพื่อทำพิธีเอกนิรันดร์การในวันสุริยคราสนั่นเองค่ะ ตัวละครติมนะคะ ค่า status มีดังต่อไปนี้ค่ะ ค่าเลือดอยู่ที่ สอง ดาว ค่าพลังกายอยู่ที่ สาม ดาว และค่าความชำนาญอยู่ที่ สอง ดาวด้วยกันค่ะ skill กดใช้งานของติมนะคะ มีชื่อว่ามีดนวโลหะ เมื่อผู้เล่นไม่ได้ถือ item อะไร cooldown skill จะเริ่มนับ โดยจะมีระยะ cooldown อยู่ที่ ยี่สิบห้า วินาทีนะคะ เมื่อ cooldown ครบแล้วเนี่ยติมจะถือมีดนวโลหะ คุณสมบัติของมันก็คือติมสามารถที่จะปามีดใส่วิญญาณร้ายได้ โดยถ้าปาถูกวิญญาณนะคะ จะส่งผลทำให้วิญญาณตนนั้นติดสถานะ stun ชั่วคราว นอกจากนี้ถ้าเราคลิกขวาเนี่ยสามารถที่จะเล็งเพื่อปามีดจากระยะไกลได้ด้วยนะคะ โดย skill นี้นะคะจะใช้งานได้ต่อเมื่อติมไม่ได้ถือ item อะไรอยู่ในมือ ดังนั้นถ้าจะใช้งาน skill นี้จำเป็นต้องทิ้ง item ที่อยู่ในมือเสียก่อนนะคะ เป็น skill ที่จะช่วยให้ตัวละครของติมเนี่ยหนีรอดจากการไล่ล่าของวิญญาณร้ายได้เป็นอย่างดีค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องโจมตีให้โดนวิญญาณร้ายเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้ผลนั่นเอง ความคิดเห็นส่วนตัวจากการที่เล่นตัวละครของติมในช่วง closed beta ที่ผ่านมาของอาเจนัทเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวละครติมเป็นตัวละครที่มีค่า status ที่สมดุลที่สุดในเวลานี้ ทั้งค่าพลังชีวิตที่อยู่ในระดับกลาง หรือพลังกายที่เรียกว่าค่า stamina เนี่ยอยู่ในระดับสูงนะคะทำให้ตัวละครติมเป็นตัวละครที่วิ่งหนีวิญญาณร้าย หรือว่าเป็นสายออกหา item จากหีบต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะคะในด้านความชำนาญหมายถึงการทำพิธีนะคะอยู่ในระดับกลางทำให้ติมเป็นหนึ่งในตัวละครที่หลายคนเลือกที่จะเล่นนะคะอีกทั้งเนี่ยยังมี skill นวโลหะที่เอาไว้หนีเอาตัวรอดจากเหล่าวิญญาณร้ายได้เป็นอย่างดี จึงเหมาะเป็นตัวละครที่เอาไว้ฝึกเล่นในช่วงแรกนะคะสำหรับคนที่อยากจะเล่นสายหาของสายล่อผี หรือสายทำพิธีเนี่ยตัวละครติมทำได้ทั้งนั้นเลยค่ะ จึงเหมาะได้ว่าตัวละครติมเนี่ยเอาไปเลยสี่กะโหลกสำหรับในการแนะนำตัวละครนี้ค่ะ เจนถือว่าเป็นตัวละครหลักจากเกม Home Sweet Home ภาคแรกทั้ง episode หนึ่งและ episode สองนะคะ เธอทำงานด้านเป็นนักเขียน และก็เป็นแฟนกับติมค่ะ เธอและติมเนี่ยอยู่ในสถานะแฟนนานพอสมควร จนกระทั่งทั้งคู่ตัดสินใจแต่งงานกันนะคะ วันหนึ่งเธอพบว่าติมเนี่ยการงานของเขาดีขึ้น และก็มีการเลื่อนตำแหน่งนะคะ เงินเดือนที่สูงขึ้น จึงทำให้เธอตัดสินใจว่าจะทำงานให้ดีไม่แพ้กับติมนั่นเองนะคะ แต่จู่ๆเธอพบว่ารอบๆข้างเนี่ยมีบางอย่างที่ผิดปกติ ซึ่งตัวเธอก็ไม่สามารถอธิบายได้นะคะ พอบอกติมก็ดูเหมือนว่าติมจะไม่ค่อยเชื่อคำพูดของเธอสักเท่าไหร่ ทำให้เธอตัดสินใจที่จะแก้ไขปัญหาด้วยวิธีของตนเอง จนกระทั่งทำให้เธอหลงเข้าไปสู่อยู่ในโลกที่เรียกว่านิวรณ์นะคะ ซึ่งมีคนอยู่เบื้องหลังนั่นคือหมอผีชัย เขาต้องการทำพิธีเอกนิรันดร์การในวันสุริยคราสนะคะ ด้วยการสังเวยวิญญาณของเหล่าผู้ที่ทำผิดศีลและตายในวันนั้นนะคะ ซึ่งเจนเองก็เป็นคนที่ทำผิดศีลบางประการด้วยเหมือนกัน จึงทำให้หมอผีชัยตัดสินใจเลือกเธอแล้วลักพาตัวเธอมาเพื่อรอวันสังหารนั่นเองค่ะ โดยตัวละครเจนนะคะมีค่า status ดังต่อไปนี้ค่ะ ค่าเลือดอยู่ที่ หนึ่ง ดาว ค่าพลังกายอยู่ที่ สี่ ดาว และค่าความชำนาญอยู่ที่ สาม ดาวค่ะ skill กดใช้งานของตัวละครเจนนะคะมีชื่อว่าโอกาสครั้งที่ สอง เป็นความสามารถที่ดูแอบขี้โกงที่สุดในบรรดาตัวละครทั้งหมดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ หากตัวละครเจนนะคะถูกวิญญาณร้ายสังหารเนี่ยเธอจะมีระยะเวลา เก้าสิบ วินาทีที่จะกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะหากไม่มีเพื่อนๆคนไหนในทีมสามารถชุบชีวิตเธอได้นะคะแต่ถ้าดวงจิตของเธออยู่ในมือของผู้เล่นคนอื่นๆนะคะระยะเวลาก็จะถูกหยุดนับไปด้วย แต่ถ้าใครที่ไม่สามารถชุบเธอได้นะคะเธอก็จะกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งโดยจะมีค่าพลังชีวิตอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเพื่อนในทีมของคุณเนี่ยสามารถนำดวงจิตของเธอไปชุบชีวิตได้สำเร็จนะคะตัวละครเจนก็จะกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับพลังเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันด้วยตามชื่อ skill เลยค่ะโอกาสครั้งที่สองนั่นเอง ในความคิดเห็นของอาเจนัทนะคะตัวละครเจนเป็นตัวละครที่มีความสามารถสูงกว่าตัวละครนิพาในหลายๆด้านค่ะเพราะว่าตัวละครเจนเนี่ยก็มีค่าเลือดเทียบเท่ากับตัวละครนิพานั่นเองนะคะทำให้เป็นตัวละครที่มีพลังชีวิตน้อยเป็นอันดับท้ายๆกันเลยแต่จุดเด่นของตัวละครเจนคือเธอมีพลังกายที่สูงมากๆทำให้เธอสามารถที่จะวิ่งหนีวิญญาณร้ายเนี่ยได้ง่ายกันเลยนะคะแล้วก็ skill หลักของเธอคือโอกาสครั้งที่สองหากเธอตายลงเนี่ยทำให้เธอสามารถเกิดใหม่ได้เองนะคะแต่ถ้ามีเพื่อนชุบชีวิตให้เธอเนี่ยเธอก็มีพลังเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะยังไม่หมดแค่นั้นนะคะเจนยังเป็นตัวละครที่มีความชำนาญสูงมากๆทำให้เธอสามารถทำพิธีเนี่ยไล่เลี่ยกับนภาได้เลยนะดังนั้นถ้าสมมติจะให้เลือกระหว่างนิพากับเจนเนี่ยอาจจะคงมองตัวละครเจนเป็นหลักนะคะเรียกว่าความสามารถที่สูงมากกว่าไม่ว่าจะเป็นค่าเลือดที่เท่าเทียมกันหรือจะเป็นทั้งค่าสวดมนต์นะคะค่าความชำนาญในการทำพิธีก็เท่าเทียมกันอีกแต่ที่มันดูโดดเด่นมากที่สุดก็คือในเรื่องของค่า stamina ที่สูงมากกว่านิพานั่นเองค่ะจึงทำให้ตัวละครเจนเนี่ยดูเหมาะกับการสายทำพิธีเป็นอย่างมากทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องมีความสามารถในการหลบหนีวิญญาณด้วยนะคะไม่เช่นนั้นเนี่ยตายได้ง่ายๆนะถ้าให้คะแนนความน่าเล่นของตัวละครเจนเนี่ยเอาไปเลยห้ากะโหลกค่ะ จบกันไปแล้วค่ะสำหรับไกด์แนะนำตัวละครจากเกม Home Sweet Home Survive นะคะนี่แค่ part แรกเท่านั้นยังจะมี part อื่นตามมาติดๆให้เพื่อนได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะคะสุดท้ายนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดทางอาเซนะและทีมงานขอกราบอภัยมาณโอกาสนี้กันด้วยนะคะติดตามข่าวสารอื่นๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เพลย์ติ ดอท คอม ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube PlayUlti กันด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยซึ่งเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่ทางอาเจนะตั้งใจทำออกมาให้เพื่อนได้รับชมกันสำหรับวันนี้อาจารย์ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ